ท้องอืดในเด็กแม่บางคนอ่ะก็จะเข้าใจว่าเอาแม่มันไม่ต้องทาไปที่ผิวหนังหน้าท้องลูกและดูดซึมเข้าไปที่ผิวหนังหน้าท้องลูกแล้วก็ทำให้ลูกของเรานะคะเนาะผายลมได้หรอจริงๆคือจะต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะจะใช้วิธีการสูดดมเอากลิ่น ร้องไห้งอแงนะคะบิดแอนตัวไปมานะท้องป่องท้องแข็งดูไม่สุขสบายดูก็จะต้องดูแลนะคะบรรเทาอาการท้องอืดให้ลูกนะลูกท้องอืดปุ๊บทามหาหิงปั๊บลูกผายลมได้นอนหลับได้เห็นไหมคะมหาหิงนะคะแก้ท้องอืดนะคะก็จะต้องนึกถึงแบรนด์มหาหิงของวิทยาสมนั่นเองค่ะคุณตากับรูปแบบแพคเกจจิ้งแบบนี้เนาะนะคะเปิดออกมาก็จะเป็นลูกกลิ้งนะคะแล้วก็ทาไปที่ผิวหนังนะคะเนาะที่หน้าท้องลูกแล้วก็จะเป็นแบบกลิ่นที่แบบฉุนนิดนึงอย่างที่บอกคือบางคนบอกหอมบางคนบอกอู้กลิ่นฉุนความชอบแตกต่างกันออกไปเราจะใช้กลิ่นเนี่ยค่ะที่มันเป็นเอกลักษณ์นะคะช่วยบรรเทาแล้วก็ขับลมนะคะเนาะทำให้น้องหาผายลมได้แม่บางคนอ่ะก็จะเข้าใจว่าเอาแม่มันไม่ต้องทาไปที่ผิวหนังหน้าท้องลูกและดูดซึมเข้าไปที่ผิวหนังหน้าท้องลูกแล้วก็ทำให้ลูกของเรานะคะเนาะผายลมได้หรอจริงๆคือจะต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะจะใช้วิธีการสูดดมเอากลิ่นฉุนว่ากลิ่นหอมๆคือแล้วแต่คนถ้าปู่ย่าตาทวดเขาก็จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยเขาหอมชื่นใจนะคะถ้าเป็นปู่ย่าตาทวดแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณแม่แม่รุ่นใหม่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอุ้ยไม่ชอบเลยมันมีกลิ่นฉุนดมแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ไหวเลยอะไรแบบนี้ซึ่งความชอบแตกต่างกันนะคะก็เลยมีการพัฒนานะคะเนาะคิดค้นสูตรใหม่นะคะที่ให้มันใช้งานได้สะดวกตอบโจทย์กับคุณแม่ยุคใหม่มากขึ้นนะคะคือเป็นเจลมหาหิงในลักษณะแบบนี้กับในส่วนของน้องลูกกลิ้งนะคะของมหาหิงวิทยาสมแบบนี้นะเป็นเจลแบบนี้กลิ่นหอมทาที่หน้าท้องลูกนะใช้งานง่ายซึมไวที่สำคัญคือไม่ทิ้งคราบนะคะบนเสื้อผ้าลูกนะจะใช้งานเป็นแบบลูกกลิ้งก็ได้กลิ้งลงไปนะคะเนาะที่หน้าท้องลูกอันนี้ก็ใช้งานง่ายเหมือนกันเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะกับลูกน้อยของเราแล้วก็กับความชอบนะคะของคุณแม่เรากันนะคะ